โอเคค่ะ นี่คือสคริปต์นิทานเด็ก เรื่องไกรทองปะทะชาละวัน ที่ปรับให้เหมาะสำหรับภาพเคลื่อนไหว ความยาวประมาณ 1-2 นาที และมีเสียงเล่าเป็นผู้หญิงค่ะ ฉากเปิด หมู่บ้านริมน้ำที่สวยงาม พระอาทิตย์กำลังขึ้น แสงสีทองส่องกระทบผิวน้ำ เด็กๆกำลังเล่นสนุก ผู้เล่า เสียงผู้หญิง นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านริมน้ำอันแสนสุข ทุกวันเด็กๆจะวิ่งเล่น หัวเราะเสียงดังไปทั่วทุ่ง แต่แล้วความสุขนั้นก็หายไป ฉาก เด็กๆวิ่งหนีด้วยความตกใจ ชาวบ้านหน้าตาตื่น ผู้เล่า เพราะมีเจ้าชาละวัน จระเข้ยักษ์ร้ายกาจที่อาศัยอยู่ในถ้ำใต้น้ำ มันชอบโผล่ขึ้นมาขโมยผู้คนไปกิน ฉากถ้ำใต้น้ำมืดมิด ชาละวันนอนหลับตาพริ้ม มีกองกระดูกอยู่รอบๆ ผู้เล่า ชาละวันตัวใหญ่โต ดวงตาสีแดงก่ำ ฟันแหลมคมน่ากลัว อาศัยอยู่ในถ้ำวิเศษที่เต็มไปด้วยสมบัติ แต่ถึงจะมีสมบัติมากมาย ชาละวันก็ยังคงหิวโหย ฉาก ไกรทองหนุ่มรูปงามกำลังฝึกวิชาอาคมกับอาจารย์ ผู้เล่า แต่แล้วความหวังก็มาถึง นั่นก็คือไกรทอง หนุ่มน้อยผู้กล้าหาญ เขามีวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาจากอาจารย์เก่งกาจ ไกรทองตั้งใจจะปราบชาละวันเพื่อช่วยชาวบ้าน ฉาก ไกรทองลงไปในน้ำพร้อมหอกวิเศษในมือ ผู้เล่า ไกรทองดำลงไปในน้ำลึก เขาตามหาถ้ำของชาละวัน ในมือถือหอกวิเศษที่อาจารย์มอบให้ แสงจากหอกส่องสว่างนำทาง ฉาก ไกรทองเผชิญหน้ากับชาละวันในถ้ำ ผู้เล่า ในที่สุด ไกรทองก็เจอชาละวัน จระเข้ยักษ์คำรามเสียงดังสนั่นถ้ำ ชาละวันเสียงทุ้มต่ำ เจ้ามนุษย์ กล้าดียังไงมาบุกรุกถ้ำข้า ไกรทอง ข้ามาเพื่อปราบเจ้า เจ้าจระเข้ร้าย ฉาก การต่อสู้ที่ดุเดือด ไกรทองใช้หอกแทงชาละวัน ผู้เล่า การต่อสู้เริ่มขึ้น ไกรทองกระโดดหลบฟันของชาละวัน เขาใช้หอกวิเศษแทงเข้าไปที่ท้องของจระเข้ยักษ์ ฉาก ชาละวันร้องด้วยความเจ็บปวดและจมลงไปในน้ำ ผู้เล่า ชาละวันร้องด้วยความเจ็บปวด มันพยายามจะหนี แต่ไกรทองไม่ยอมปล่อย เขาแทงซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุด ชาละวันก็สิ้นใจ ฉาก ไกรทองขึ้นมาจากน้ำ ชาวบ้านดีใจและโห่ร้อง ผู้เล่า ไกรทองกลับขึ้นมาบนบก พร้อมกับชัยชนะ ชาวบ้านต่างดีใจและโห่ร้อง พวกเขาขอบคุณไกรทองที่ช่วยพวกเขาให้พ้นจากอันตราย ฉาก ไกรทองยืนอยู่ท่ามกลางชาวบ้าน แสงอาทิตย์ส่องสว่าง ผู้เล่า ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านริมน้ำก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ไกรทองกลายเป็นวีรบุรุษในใจของทุกคน และเรื่องราวของเขาก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เป็นนิทานสอนใจให้ทุกคนกล้าหาญและช่วยเหลือผู้อื่น